ล้มแล้วต้องรีบลุกนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้วันที่ 17 กันยายน 2568 นะคะ วันนี้ตรงกับวันพุธนะคะท่านผู้ชมแอดมินมีตำลาวนะคะ 2 ทุ่ม 30 นะคะ แอดมีตำลาว 2 ทุ่ม 30 นะคะ 3 ตัว 2 ตัวเน้นๆมาฝากเลยนะคะ แล้วก็มี 4 ตัวด้วยนะคะท่านผู้ชม แอด จะพาไปเที่ยวริมโขงกันนะคะ วันนี้เนาะถึงฝนจะตกเราก็จะไปกันนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยว 2 ทุ่มครึ่งนะคะ เราจะมาลุ้นกันนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยดูแลสุขภาพด้วยนะคะ บางพื้นที่ตกหนักเลยนะคะ น้ำท่วมเนาะก็ ดูแลสุขภาพนะคะแอดก็เป็นห่วงนะคะสแบงบ้านนาก็เป็นห่วง FC แล้วก็เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ก็กราบขอบคุณมากๆเลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สแบงบ้านนานะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สแบงบ้านนาด้วยนะคะ แชร์ไปให้เพื่อนๆนะคะ ได้รับชมรับฟังเหมือนกันนะคะเนาะ วันจันทร์ที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมใครโชคดีบ้างคะแตก3ตัวแล้วก็2ตัวนะคะโอ้โห ดีใจด้วยนะคะเนาะส่วนใครที่ ไม่สมหวังนะคะ ในวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อในคลิปนี้ได้เลยนะคะ แอดเชื่อว่าถ้าเกิดใครดูจบคลิปนะคะ มีโชคแน่นอนนะคะ ใช้เวลาดูแป๊บเดียวนะคะท่านผู้ชม ใครดูไม่ทัน ฟังไม่ทัน ก็ย้อนกลับมาดูได้นะคะ ดูซ้ำได้นะคะท่านผู้ชมเนาะแอดก็ต้อง ขอโทษด้วยนะ ถ้าเกิดแอดพูดเร็วหรือว่าพูดผิดนะคะ ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ อยากจะให้มีโชคลาภกันนะคะในวันนี้นะคะบางคนอาจจะผิดหวังมาจากตำไทยใช่ไหมคะ แต่ตำไทยก็เข้านะคะท่านผู้ชมเนาะ5885นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาตามกันต่อได้เลยนะคะเนาะ828นะคะ แล้วก็2882นะคะท่านผู้ชม6828นะคะโอ้โหเกือบแตก4ตัวนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะเนาะกับ FC แล้วก็ท่านผู้ชมเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่มีโชคมีลาภในวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าแอดมีตัวเน้น3ตัวเน้น2ตัวเน้นแล้วก็4ตัวมีตัวไหนบ้างนะคะใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านนะคะ ทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะท่านผู้ชม วันนี้วันพุธนะคะ บ้านใครฝนตกบ้างคะเมื่อคืนบ้านแอดฝนตกหนัก นะคะ หลังจากนั้นก็ ดึกๆมานะคะ ก็ตกลินๆตกปล่อยๆนะคะท่านผู้ชมเนาะสลับกันนะคะ เดี๋ยวหนักเดี๋ยวเบาเดี๋ยว ฝนตกรินฝนตกปล่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ช่วงนี้ฝนจะตกบ่อยเป็นพิเศษนะคะท่านผู้ชมดูแล สุขภาพว่าจะเดินทางไปไหนก็ดูแล เนาะเช็คก่อนนะคะก่อนออกจากบ้านนะคะเนาะก็ให้เดินทางปลอดภัยทุกที่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีตัวไหนบ้างนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าตัวเลขที่แอดเอามานำเสนอก็ไม่เยอะนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า3ตัวเน้น2ตัวเน้นมีตัวไหนบ้างนะคะ อยู่ใน5ตัวนี้นะคะ61709นะคะอยู่ใน5ตัวนี้นะคะแอดจับวินให้แล้วทั้ง3ตัว2ตัวแล้วก็4ตัวนะคะยังไงก็ไม่หลุดแน่นอนอย่าลืมไปกลับด้วยนะคะท่านผู้ชม บางทีเลข6กับเลข9ก็เป็นตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชมเนาะก็ไม่เป็นไรนะคะแอดจับวินให้เรียบร้อยแล้วนะไม่หลุดแน่นอนถ้าอยู่ใน5ตัวนี้นะคะ61709นะคะท่านผู้ชมเนาะ ใครชอบก็จัดไปได้เลยนะคะใครงบน้อยก็จัดชุดเน้นไปได้เลยค่ะส่วนใครที่ชอบตัวรองด้วยก็จัดไปได้เลยนะคะตัวรองนะคะแอดแปลงให้ทั้ง3ตัวแล้วก็2ตัวแล้วนะคะระวังเบิ้ลระวังหามเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม ก็มีตัวรองนะคะ ตัวเน้นตัวรอง3ตัวเน้น3ตัวรอง2ตัวเน้น2ตัวรองนะคะแล้วก็ระวังเบิ้ลหามนะคะท่านผู้ชมตัวเลขก็มีเพียงเท่านี้นะคะท่านผู้ชมไม่เยอะค่ะ ใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านนะคะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะแอดขออวยพรให้ FC ของ สแบงบ้านนานะคะมีโชคมีลาภมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงๆปังๆมันๆนะคะ ในวันนี้นะคะวันพุธแล้วก็ให้โชคดีตลอดปีและก็ตลอดไปนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะเป็นห่วง FC ทุกคนนะคะเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สแบงบ้านนาด้วยนะคะทางช่อง เป็นช่องเล็กๆนะคะไม่ค่อยมีใครรู้จักหรอกนะคะเนาะก็แชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะคะใครทำไม่เป็นให้ลูกหลานทำให้ก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะรวยๆเฮงๆปังๆมันๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ